สวัสดีค่ะ Kalychan minai :Channel ป้าแป๋วนะคะ ค่ะวันนี้ค่ะป้าแป๋วพามาทานหอยแครงกันนะคะนี่มาดูค่ะหอยแครงเป็นหลานสาวเป็นลูกสาวของป้ารัตนะคะ ส่งหอยแครงมาให้ค่ะ เห็นไหมหอยแครงลูกโตๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะส่งมาให้เดี๋ยวป้าแป๋วจะทำเมี่ยงหอยแครงค่ะ วันนี้มาทานเมี่ยงหอยแครงกับป้าแป๋วเนาะลูกโตๆทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ยหอยแครงลูกโตๆทั้งนั้นเลย นี่นะคะน้ำจิ้มเมี่ยงหอยแครงของป้าแป๋วนะคะ ก็มีกระเทียมมีรากผักชีนะคะ แล้วก็มีพริกค่ะพริกขี้หนูบ้านเราก็ได้ค่ะ แล้วเราก็โขลกค่ะ นะคะ ก็โขลกค่ะ ใครไม่โขลกก็ปั่นเอาก็ได้นะคะ ค่ะก็โขลก เนี่ยค่ะ แล้วก็โขลกนะคะโขลกให้ละเอียด นี่เราก็ใส่ถั่วลิสงตำเข้าไปด้วยกันเลยนะคะ ใส่ถั่วลิสงปั่นตำเข้าไปเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บบีบมะนาวใส่แล้วแต่เราชอบนะคะ เปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อย น้ำตาลปี๊บมะนาว แล้วก็ใครชอบผงชูรสก็ใส่ไปแล้วแต่ พอแล้วใส่น้ำปลา ใส่อีกใส่อีก อีกน้อย คนให้น้ำตาลปี๊บมันละลาย นั่นแหละ
ผักชีมาใส่พอ
เดี๋ยวก่อนเอาน้ำปลา ใส่น้ำปลาป้าแป๋วนะคะ
ผักชี
ผักชีนี่นะคะป้าแป๋วทดลองมาหลายปีแล้วที่ป้าแป๋วปลูกผักนะคะ ผักชีนี้ก็เป็นผักชีที่เขาทนหนาวได้มากเลยอันนี้ป้าแป๋วไม่ได้ยกเข้าไปในบ้านนะคะ ไม่ได้ยกเข้าไปในบ้าน ไม่ได้ยกเข้าไปในห้องเก็บของ ไม่ได้ยกเข้าไปในห้องเก็บผักนะคะ เนี่ยป้าแป๋วก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้แหละค่ะ เห็นไหมคะเขาก็จะไม่ตายไม่อะไร แต่ใบเขาก็จะออกเป็นสีม่วงอย่างนี้นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรใบสีม่วงรากเขาก็จะใหญ่ เนี่ยป้าแป๋วก็จะถอน ไปกินกับ เมี่ยงหอยแครงของป้าแป๋วนะคะ เห็นไหมคะ ต้นใหญ่เนี่ย ไว้เมื่อกี้นี่แหละค่ะ นะคะโรยผักชีเข้าไปใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เรานะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้น่าอร่อยไหมคะ น้ำจิ้มเมี่ยงหอยแครงของป้าแป๋ว ค่ะ จากที่ป้าแป๋วทำน้ำจิ้มเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะมาชิมให้ดูนะคะ จากคลิปนะคะที่ป้าแป๋วทำป้าแป๋วกินปูกับส้มตำปูทาราบะปูยักษ์ญี่ปุ่นกับส้มตำนะคะ ก็มีคนแบบสนุกสนานเฮฮา มันก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งของป้าแป๋วนะคะ ทุกคนมันจะมีทุกด้าน ป้าแป๋วจริงๆแล้วเป็นคนที่ตลก เป็นคนชอบสนุกและตลก แล้วทีนี้ชีวิตของเรามันก็ต้องมีทุกด้านเนาะแต่ป้าแป๋วจะให้ดูชีวิต การเป็นอยู่ของป้าแป๋วจะได้ดูกันทุกด้านนะคะ เพราะว่าป้าแป๋วคิดว่าทุกคนก็เป็นลูกเป็นหลานของป้าแป๋วเนาะใน YouTube อ่ะป้าแป๋วไม่ได้คิดว่าเป็นคนอื่นเลย เพราะฉะนั้นแล้วต้องรู้จักชีวิตทุกด้านของป้าแป๋ว วันนี้ป้าแป๋วก็เลย จะมากินให้ดูนะคะ เนี่ยจะมากิน เมี่ยงหอยแครงนะคะ สูตรป้าแป๋วนี่นะคะป้าแป๋วจะทานกับป้าแป๋วจะกินกับหอมเจียวกระเทียมเจียวด้วยนะคะ หอมเจียวกระเทียมเจียวค่ะ ก็มีสะระแหน่ผักชีของป้าแป๋วที่ปลูกเองนี่นะคะ ป้าแป๋วไปหยอดตามานะคะ วันนี้ป้าแป๋วใส่แว่นเพราะว่าไปหยอดตามา แล้วก็สะระแหน่ ขนมจีน เห็นไหมคะ ขนมจีน ขนมจีน หิวมากเลยค่ะ เพราะว่าเนี่ยป้าแป๋วไปหยอดตามาเมื่อกี้ แล้วก็ใส่หอยแมงภู่ โอ้ไม่ใช่หอยแมงภู่ หอยแครง <laughs> วันนี้ป้ารัตก็อยู่นะเนี่ย ป้ารัตก็มา แต่ว่าป้ารัตไม่ออกกล้องวันนี้ นี่ค่ะ ก็ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ใส่น้ำจิ้มเข้าไป แล้วก็ใส่ด้วย เนี่ยค่ะ หอมกระเทียมเจียว หอมกระเทียมเจียวนะคะ อร่อยค่ะ สะระแหน่ อร่อยมาก ลองทำดูนะคะ สูตรป้าแป๋ว ป้าแป๋วจะใส่หอมกระเทียมเจียวด้วย คล้ายๆกับหอยนางรม คล้ายๆกับสูตรหอยนางรม เราก็สามารถมาดัดแปลงได้ เห็นไหมคะ ห่อเลย ป้าแป๋วชอบผักพัสลีใช่ไหมป้าแป๋วก็ใส่ไปด้วย เห็นไหมคะ เห็นถ้วยป้าแป๋วเนาะ เห็นกันเนาะ โอ้โห เผ็ด สูตรน้ำจิ้มก็ง่ายๆเนาะ เหมือนที่ป้าแป๋วทำให้ดูก็เหมือนกับสูตรน้ำจิ้มคล้ายๆทั่วไปนั่นแหละค่ะ คล้ายๆทั่วไป ที่เราทำกันแต่ว่ามันก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน เนาะ ใครชอบเปรี้ยวหวานเผ็ดมันเราก็เตรียมทำอาหารไม่ยากหรอกค่ะป้าแป๋วเขาบอกตรงเอาที่เราชอบ เอารสชาติที่เราชอบก็พอ ไม่ต้องไปอะไรมากมาย เราชอบอย่างไหนเราก็ใส่ไปอย่างนั้น เพียงแค่เรารู้พื้นฐานว่าเราใส่อะไรแค่นั้น ต่อไปเราก็ไปต่อยอดเราเอง เนี่ยค่ะ โอ้ยเผ็ด แสบตานะคะป้าแป๋วไปหยอดตามาอ่ะเนี่ยค่ะ คำใหญ่ๆโตๆ อ้าว หยดไหม อร่อยค่ะ สูตรน้ำจิ้มก็โอเคใช่ไหมคะ สูตรน้ำจิ้มก็อร่อยเนาะ ลองทำทานดูนะคะ สูตรป้าแป๋ว ป้าแป๋วจะห่อให้ดูอีกทีเนาะ อร่อยมากเลย ต้องขอขอบคุณลูกสาวป้ารัตนะคะ ที่ส่งหอยแครง อร่อยอร่อยมาให้ป้าแป๋วทานค่ะ ต้องขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลานสาวมากเลย ใส่สะระแหน่เข้าไป อากาศหนาวค่ะ อากาศหนาว ตอนนี้ต้องกินของแซ่บๆเนาะ ใส่ไปให้ครบ ใส่ผักชีด้วย ผักเราเยอะแยะเห็นไหมคะ ไม่ต้องห่วง ป้าแป๋วชอบทานผักอยู่แล้ว ผักเราเยอะแยะ นี่ค่ะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ใส่ขนมจีนเข้าไปนะคะ เนี่ยหอยแครง นี่ค่ะ เมื่อกี้ที่ป้าแป๋วเก๊กนะป้าแป๋วถ่ายรูปด้วย ที่ action น่ะ <laughs> โอ้ยคำใหญ่ไปไหมเนี่ย สุดยอด อร่อยค่ะ กินเมี่ยงมันต้องคำโตๆใช่ไหมคะ มันต้องคำโตๆค่ะ ใส่เข้าไป ใส่หอมเจียวกระเทียมเจียวเข้าไป ใส่สะระแหน่เข้าไป ใส่สะระแหน่เข้าไป น้ำจิ้ม หอยใส่ไปแล้ว นี่ค่ะ อย่าคำใหญ่เนาะ น่ากินไหมคะ ดูหอย เห็นไหมคะ ตัวโต อร่อยใช้มือนะคะ ถึงจะอร่อยค่ะ ขนมจีนเข้าไป ขนมจีน ขนมจีนแล้วก็หอมกระเทียมเจียว หอมกระเทียมเจียวเข้าไป สะระแหน่ ผักชี ผักชีนะคะ ผักชีแล้วก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม โอ้ยหก คำใหญ่ เนี่ยค่ะ มา ใส่เข้าไปเน้นๆผัก เน้นๆ น้ำจิ้ม ไหมคะ น่าอร่อยไหม หอยแครงเน้นๆ นี่หอยแครงเน้นๆ เนี่ยค่ะ กินเมี่ยงเนี่ยเราต้องลุยใช้มือ เห็นไหมคะ ใส่น้ำจิ้มเข้าไป ห่อเลยค่ะห่อ ตัวใหญ่ๆ ห่อด้วยไม่ห่อด้วย จิ้มด้วย เห็นไหมคะ สะระแหน่ อร่อยค่ะ เดี๋ยวป้าแป๋วก็มาชิมให้ดูเนาะ เห็นไหมคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ บ๊ายบาย